คือบ่ คือบ่ น้ำเริ่มลดแล้วนะครับ ในคลองอีสานเขียวนะครับ ตอนนี้น้าพ่อหมีเป็นโต่งประจำที่มายามนะครับ นี่ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ อันนี้ป่าตรงนี้ก็จะราบหน่อย เพราะว่าพ่อใหญ่ดมขายไม้ยูคาไปแล้วนะครับ นี่โล่งๆ เลยทีนี้ เปลี่ยนโลเคชั่นใหม่ละ มาดูการยามโต่งสำหรับเช้าวันนี้นะครับ สวัสดีทักทาย FC ทาง YouTube แล้วก็เพจนะครับ นิคม ออนทัวร์นะครับ นี่พามาดูน้าพ่อหมียามโต่ง อันนี้เป็นดาราประจำคลิปที่ยามโต่งเลยนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ยามโต่งดำนาเนี่ย วิธีเก่าๆ ปีนี้สิได้ตีข้าวบ่ กะว่า สิได้ตีข้าวอีกบ่ปีนี้
สิได้ตีอยู่หม่องนั่น
หม่องเก่าบ่
หม่องบ่ตกถ้ามีออกนะ
โอ้ เกี่ยวมือคือเก่าตัวเนาะ
เกี่ยวมือแล้วเขาลงบ่ได้
เออ นะครับ นี่มีต้นข้าวลอยมาด้วยนี่ ต้นข้าวลอยมาติดตรง ยามซุมื้อบ่นี่เย็นนี่
ยามซุมื้อ
เออ ได้พอป่นพอแกงบ่
ว่าก็ได้อยู่ติล่ะ
โอ้
ติดหัวร้อนเนี่ย อยู่หรอบ่ล่ม
เหรอ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เจ้าของหอยเชอรี่
ฝนก็จะหมดแล้วนะครับ ฝนน่าจะหมดนะ หอยเชอรี่เอาอยู่บ่
โอ้ย อยู่หน้าบ้านก็จุดนี้น่ะ เดี๋ยวถิ่มจุดมันหน่อย
ได้ปลาใหญ่บ่เบิ่ง สิได้บ่
โอเค ถือเอาของเรา
โอ้ ปลาบ่ลง หันลงเนาะ
โอ้ บ่หอยขมเนาะ
โอ้ หอยตัวใหญ่แท้ โอ้ เดี๋ยวได้ปลากระดีหน่อย ได้บ่ ปลาขาว ปลาสูตรมีบ่
นี่ลูกมันผิด
บ่หน่อยเนาะ มันปลาใหญ่บ่ทันลงตัวนี้
บ่ ลงไปแล้วมันแล้ว
ก็ได้มื้อละเท่านี้บ่ หรือว่าละมื้อๆ ก็ได้ มื้อๆ ก็บ่ได้
มื้อวานนี่หลายเติบอยู่
บ่ โอ้ เป็นบางมื้อเนาะ
เป็นบางมื้อ มันไปโยนลงหนองเลยจริง นี่ก็รุ่นนี้ที่ใช่อยู่แล้วล่ะนี่
เออ นี่ในรุ่นนี้เนาะ ปลาสูตรบ่
เออ ปลานี่แหละเขาว่าปลาขาวเนาะ ปลาขาวอีไทย
โอ้ ปลาขาวอีไทย ปลามูลตัวนี้
ปลามูล
แพร่พันธุ์มาถึงบ้านเฮาเนาะเย็นนี้
มันบ่ถือ
นี่คือแงบนะครับ นี่รอบที่ทำจากพลาสติกนะครับนี่ โอ้ ได้ปลาค่อน้อย สาม
มันบ่ล่ม มันบ่ล่ม
เออ แต่มันล่มยังไงคือสิได้หลายอยู่เนาะ ไม่ลมนะครับนี่ ตรงนี้ใส่หลายเดือนนะครับนี่ ประมาณ 2-3 เดือนตั้งแต่น้ำมาก็ได้ใส่แล้วครับนี่
น้ำมาเนี่ยตรงไปเลยเหรอ
เออ ตรงไว้เลยนะครับ
น้ำแรกอะ โอ้ กระสอบ
ได้พอหมกหน่อยนึงเนาะ กับปลาในเลาะในแงบ ได้อยู่หมกหน่อยนึง พอได้กินเช้านี่
อยู่ บ่ อยู่หน้าบ้านก็ได้ โอ้ พอได้กบ
ได้บ้าน หน้าบ้านยามมาแล้วบ่
ยามมา
อ๋อ
กบมันตัวใหญ่
สำหรับการยามโต่งเช้านี้นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ เอามาฝากกันนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ